ฟังโดนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาก่อติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่7มกราคม2569ครับที่ต้องบอกเลยว่าโดนแล้วโดนจริงๆผนมเป็นส่อแต่ครับเพราะตอนนี้ชาวคอมเมนต์กว่า2,000คนเนี่ยแห่ประท้วงอดอยากขณะเดียวกันครับหุ่นเซนเองก็ออกมาคลั่งแล้วคลั่งอีกล่าสุดเนี่ยมีการออกมาโพสต์แถลงการว่ายังไงก็ไม่ยอมเสียดินแดนจากการใช้กําลังของฝั่งไทยเราพร้อมกับอวสานคอมเมนต์อีกรอบหนึ่งครับทับเรือไทยเราเนี่ยแฉจุดตายกับการซุกคลัง แสงที่เรียกได้ว่าอาจจะโดนเวทีโลกเนี่ยประนามยับเยินบวกกับพื้นที่ประสาทต,ตาเมินทมครับที่ฮุนเซนเนี่ยยังอยากได้ยังไม่ยอมบอกว่ายังเป็นพื้นที่พิพาทอยู่ไม่ใช่ฝั่งไทยเราแต่อย่างใด โอ้โหแต่และเรื่องราวฮุนเซนก็พูดมาได้นะครับตอนนี้เริ่มที่จะมีการมายั่วยุไทยเราอีกรอบหนึ่งกับการแถลงการต่างๆนานาซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนนะครับที่ต้องบอกเลยว่าฮุนเซน ลังและก็ยังเห้าไม่เลิกนะครับพูดแบบนี้เนี่ยตามแนวชายแดนจะสงบสุขได้อย่างไรครับกับการโพสต์ออกมาล่าสุดของผู้นำขาขมินอย่างฮุนเซนที่เดี๋ยวมาบอกว่าเป็นวันในชาชนะในการครบรอบ47ปีของกัมพูชาครับแล้วยังมีการพาดพิงถึงไทยด้วยบอกว่าไทยเราเนี่ย เริ่มสงครามลุกรานอย่างโหดร้ายกับชาวกัมพูชาตามแนวชายแดนภายใต้ข้ออ้างในการปกป้องความมั่นคงและก็อธิปไตยของตัวเองแต่ว่าเป็นการโจมตีอย่างหนักต่อกําลังฝั่งกัมพูชาและก็มีการใช้อาวุธสมัยใหม่ครับไม่ว่าจะเป็นทางบกทางทะเลและก็ทางอากาศซึ่งฮุนเซ่นเนี่ย เหมือนจะบีบให้ตัวเองเป็นเหยื่อนะครับบอกว่ากองทัพกัมพูชาก็มีการใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเองอย่างเด็ดขาดซึ่งรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยได้ใช้ความอดทนอดกลั้นครับพยายามแก้ไขปัญหาตามแนวชายแดนกับประเทศไทยอย่างสันติและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเสมอมาแต่ว่าฝ่ายในเราครับคอมเมนต์บอกว่ากลับกลายเป็นขยายการโจมตีและก็ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงดังกล่าวคือจริงๆฮุนเซนเนี่ยโพสต์ยาวกว่านี้เยอะมากนะครับโดยหลักๆที่โพสต์มาเนี่ยก็เหมือนจะเป็นการประกาศชนะนะกาบโอกาสครบรอบ47ปีในห่วง งอเขมรแดงแต่ใช้เวทีนี้เนี่ยมาผูกกับเรื่องประวัติศาสตร์สถนนการแนวชายแดนไทยของเรานะครับจริงๆอยากจะพูดถึงวิธีขเขมรแดงแหละสำหรับฮุนเซนแต่ว่าเอา้ายังไงก็ขอพาดพีหนึ่งไทยเราหน่อยบอกว่าไทยเราเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มต้นการรุกรานทางทหารนะครับต่อที่ปไตยและก็บูรณาภาพแห่งดินแดนซึ่งก็ยังมีการเน้นย้ําว่ากัมพูชาจ,จะไม่ยอมอ่อนข้อในเรื่องของดินแดนและก็ศักดิ์ศรีของชาติแม้ว่าจะเดินหน้าสู่สันติภาพแล้วก็ตามรวมไปถึงยังมีการขอบคุณนะครับทั้งสหรัฐอเมริกาทั้งจีน แล้วก็อาเซียนที่มีบทบาทในการเข้าข้างเขมรบวกกับตอนท้ายเนี่ยก็มีการปลุกกระแสะความรักชาติแล้วก็ความสามัคคีครับเรียกร้องให้ชาวเขมรนั้นหนุนรัฐบาลและก็กองทัพอย่างหนึ่งที่สุดคือมันยังมีอีกข้อมูลหนึ่งจากฝั่งเขมนนะครับที่ดูเหมือนจะยังไม่ยอมเกี่ยวกับเรื่องของภาษาตาเมินทมนะบอกว่าไทยเราไม่สามารถครอบครองได้และก็ไม่สามารถอ้างสิทธิ์เหนือพื้นที่นั้นได้เพราะยังอยู่ในสถานะพื้นที่พิพาทเอาไว้อยู่พิพาทได้ยังไงครับเราเนี่ยเป็นฝ่ายที่บูรณะขึ้นมาแต่ก่อนเนี่ยภาษาตาเมี อะไรเป็นตัวประสาทเลยนะครับเราก็มีการบูรณะแต่ขมรอยอดีครับเราบูรณะแบบสวยงามก็อยากจะมาได้ของเราซะอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้นะครับพอให้เข้ามาร่วมชมด้วยกันเนี่ยกลายเป็นว่าอยากจะยึดเป็นของตัวเองซึ่งณนะขณะนี้สถานการณ์ล่าสุดบริเวณประสาทตาเม,มินทมครับไทยเราก็ยังรักษาเอาไว้ได้นะครับและก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะ อาจจะเสียหายบ้างเพียงเล็กน้อยกับช่วงที่ขมรเนี่ยยิ่งถล่มเข้ามาในห้องการสู้รบและก็จะพยายามขึ้นมายึดปราสาทตาเมนทมเอาไว้ให้ได้นะครับแต่ตอนนี้ทางกองรับของเราครับก็สั่งวางกําลังครับอุดรอบตัวปราสาทตาเมนทมเลยเพื่อที่จะควบคุมพื้นที่เนี่ยให้ได้เบสเสร็จและก็สถาปนาความมั่นคงเอาไว้ให้ได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็เป็นการรับเดตเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราส่วนอีกเรื่องเราหนึ่งครับต้องบอกเลยว่าหุ่นเซนไมเกรนขึ้นอีกแล้วเพราะล่าสุดเดือดถึงถนนหลวงขมรเลยเนื่องจากแรงงาน เลขหลังจากถูกนายจ้างชาวจีนเนี่ยดูหมิ่นสักศีโอ้โหตอนนี้เกิดเหตุแรงงานชายหญิงกัมพูชาก,กว่า2,000คนครับมีการรวมตัวชุมนุมปิดการจราจรบนถนนหมายเลข3เพื่อที่จะแสดงความไม่พอใจหลังจากมีแรงงานว่าเนี่ยนายจ้างชาวจีน,นครับใช้ถ้อยคําดูหมิ่นเหยียดหยามกล่าวหาว่าคนกัมพูชางโง่จนสร้างความโกรธแค้นและก็กรบศักดิ์ศีแรงงานอย่างรุนแรงเลยของขมินะครับรวมไปถึงไม่จ่ายเงินเดือนพวกเขาเนี่ยน่าจะมา3เดือนแล้วเพราะในทุนชาวจีนเองก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับกับเศรษฐกิจของขมิญที่ย่ำแย่เหลือเกิน ในตอนนี้อาจจะพังทั้งระบบเลยก็ได้ซึ่งการชุมนุมดังกล่าวเนี่ยมันส่งผลให้การจราจรครับติดเป็นวงกว้างมากๆนะครับท่ามกลางกระแสว,วิจาร์ว่าไม่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยมาช่วยชาวเกเมดเลยหรือไงครับที่ประท้วงก่อนหน้านี้คือมันมีข้อมูลออกมาเยอะมากนะครับคือหัวหน้าชาวจีนเนี่ย ก็มีการวิจารณ์หมิน่นแรงงานชาวกัมบูชาและก็ไม่ยอมปิดให้เป็นวันหยุดพักกับชาวขเขมรเนื่องจากวันที่7วันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นวันแห่งชา,ชานะของขเขมรด้วยหรือเปล่าแต่ว่านายจ้างชาวจีนเนี่ยไม่ยอมให้หยุดนะครับก็เลยมีการประท้วงขึ้นมาบวกกับการจ่ายเงินเดือนบวกกับเศรษฐกิจต่างๆเนี่ย มันคงจะถึงทางตันแล้วกับขมิตรเองซึ่งถามว่ามาสะท้อนอะไรกับฮุนเซนไหมก็สะท้อนแบบเต็มๆนะครับเพราะอำนาจตระกูลฮุนเนี่ยเริ่มสั่นคลอนแล้วก็ได้เมื่อขมิรเข้าใกล้ภาวะที่อาจจะมีความยจำาแย่ทุกทางเลยปัญหารุมร้อมนะครับแนวชายแดนก็เสียเปรียบไทยเราเยอะมากเรื่องการเมืองเองก็จะมีกลุ่มที่โค่นล้มฮุนเซนและก็เริ่มจะ,จะหาความจริงกับตระกูลฮุนซักทีว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพัฒนาอะไรให้กับ ประเทศเขมรบ้างจริงๆนะครับนอกเสีจากว่าก่อวอดชาติยมขึ้นมาอย่างเดียวแต่การก่อวอดร,รอบนี้มันไม่เหมือนกันนะครับมันไม่เหมือนเดิมด้วยไทยเราเอาจริงไทยเราถล่มแบบจับๆมันก็เลยสมบุญให้กระทบกับหุ้นเซ็นเยอะมากๆ นะครับเอาเรามาตามกันต่ออีกเรื่องราวหนึ่งครับมาพูดถึงทัพไทยของเราเนี่ยที่มีการแฉคหมิ่นบ้างกับหลักฐานคาตาเลยที่กัมพูชานั้นถึงกับยอมรับและก็ปฏิเสธไม่ออกเกี่ยวกับคลังแสงที่เรายึดได้ครับบวกกับทุนระเบิดดัดแปลงกระสุนปืนใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจนโดยก็เป็นกองทัพเรือเองนะครับที่มีการชี้แจงออกมากับกรณีที่กทรวงมหมาดไทยของกัมพูชาครับ ก่อนหน้านี้ก็มีการออกแถลงการออกมาปฏิเสธการรายงานข่าวของสื่อมวลชนไทยเรานะบอกว่าเราเนี่ยไปยึดพื้นที่ยึดดินแดนของเขมรซึ่งก็มีการเข้าเคลียร์บริเวณบรุรีคาสิโนธรรมดานะครับที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายกัมพูชานเนี่ย เคยใช้เป็นฐานที่มั่นแล้วหน่วยนายวิของเราครับก็มีการตรวจยึดอาวุธของฝ่ายกัมบูชาได้จํานวนมากจากคลังแสงในกัมบูชาเนี่ยอ้างว่าเป็นของหน่วยตํารวจตะเวนชายแดนของตนเป็นดีน่าตกใจมากก็คือทุ่นระเบิดที่มีการดัดแปลงจากทุ่นระเบิดรถถังครับและก็ดัดแปลงจากกระสุนปืนใหญ่จํานวนหนึ่งอยู่ในลักษณะที่จุดชนวนด้วยกระแสฟไฟฟ้าซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่เข้าขายต้องห้ามตามบรรทัดก,กรณี ระหว่างประเทศโดยเฉพาะอนุสัญญาอัตวาเนี่ยว่าโดยการห้ามใช้สะสมผลิตและก็ถ่ายโอนทุนระเบิดที่จะเป็นอันตรายต่อบุคคลแล้วสิ่งที่มันโบแตกที่สุดนะครับกองทัพเรือนเนี่ยก็บอกว่าทางการของเขรเ,เองครับออกมายืนยันผ่านแถลงการ์ว่าคลังอาวุธดังกล่าวเป็นของฝ่ายกัมพูชาเองซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับพยานหลักฐานและก็ภาพถ่ายสําคัญกับข้อมูลที่ไทยเราเนี่ยรวบรวมเอาไว้จากพื้นที่แล้วมันก็ แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะครับถึงการครอบครองและก็การกระทำที่ละเมิดพันธกรณีเกี่ยวกับอนุสัญญาต่างๆที่ไม่อาจปฏิเสธได้แล้วทางกองทัพเรือครับก็บอกว่าขอให้ขมิ้นเนี่ยปฏิบัติตัวเป็นภาคีอย่างเคร่งครัดและก็ยุติการบิดเบือนข้อได้จริงสักทีหนึ่งและก็ร่วมกันสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการแก้ปัญหาแนวชายแดนด้วยสติวิธีอย่างแท้จริงเป็นการอัปเดตออกมานะครับคือเรามีหลักฐานแบบหลายอย่างมากที่จะไปโชว์แตว่า ไปโชว์ให้เวทีโลกดูก็ไม่แปลกใจเลยที่ขมินเนี่ยฟ้องร้องอยู่เอ็นไปยังไงก็ไม่มีใครสนใจจริงๆนะครับเนื่องจากเขาก็รู้แหละว่ามันโกหกมันแบบกะล่อนปิ้นป้อนสุดท้ายไทยเรามีหลักฐานทุกอย่างทุกประการแต่อันนี้เนี่ย น่าจะหนักสุดนะครับเพราะว่ามีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นทุ่นระเบิดทั้งบุคคลทั้งดัดแปลงและก็สะแสแงเครื่องเนี่ยที่เป็นอันตรายมากๆต่อหารไทยเราโซนอีกกรณีหนึ่งครับพูดถึงโซนกองทัพเรือกันแล้วเนี่ยมาพูดถึงเขื่อนดักตะกอนของขมิกันบ้างที่ล่าสุดนั้นบริเวณชายแดนตราดและก็ก่อกงครับมีคลิปจากทางฝั่งกัมพูชาว่าชายรถแบ็คโฮเนี่ยขุดต่อจากแนวเขตเดิมที่ขุดไปก่อนหน้านี้แต่กลับกันทันทีครับกลายเป็นว่าทิศทางการขุดเนี่ยรอบนี้ขุดเข้ามามุ่งหน้าเข้าหาฝั่ง แต่ว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยตัดขาดไปเลยซึ่งก็เหมือนจะสร้างเป็นเกาะหรือเปล่าสําหรับขมรคือเหลี่ยมจัดมากๆนะครับคือเราบอกให้ขุดขมรก็เหมือนจะไปซะร่องนิดนึง แล้วให้ร่องตัวนั้นเนี่ยมันขาดซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มที่จะไล่เรียงมากับเข้าหาฝั่งมากยิ่งขึ้นแต่ว่ามันก็ยังเหลือเกาะอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่รู้ขมนจะเอาไว้ทําอะไรคือเหลี่ยมจัดจริงๆนะครับเรื่องนี้ก็ต้องตามต่อว่ากองทัพเรือเนี่ยจะมีมาตรการอะไรไปกดดันใหน้ขมิขุดส่วนที่เหลือหรือเปล่าต้องทําใจไว้ก่อนเลยครับขมนก็จะอ้างว่ามันขุดไม่ได้เพราะว่ารถเนี่ยวิ่งไปไม่ได้แล้วเนื่องจากทางขาดคือเหลี่ยมจัดเหลี่ยมแบบไม่รู้จะพูดยังไง กับฝั่งของขอมรเองแต่ที่สรุปได้ก็คือสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยจุดยืนชัดเจนแน่วแน่ที่ขมรพยายามแถลงการออกมาเนี่ยก็คือไม่ยอมรับเขตแดนที่ไทยเราใช้กําลังและก็อยากจะพยายามให้พลเรือนของตัวเองเนี่ยกลับเข้าพื้นที่ต่อได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนตอนนี้เหมือนจะมีรายงานว่าเราสามารถดิบบอี่เพิ่มได้เนี่ย กับเนิน400นะครับที่เขมรถอยร่นออกไปเนื่องจากจุดนั้นเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงมากเกินไปเนิน400เนี่ยอยู่ใกล้กับพื้นที่เขาสัตตสมด้วยและยังมีอีกหลายต่อหลายพื้นที่นะครับอย่างเช่นโอซเมตเนี่ยก็เริ่มที่จะเป็นเมืองร้างของฝั่งเขมรเพราะว่าขาดน้ําขาดไฟขาดระบบสาธารณูปโภคเนี่ยอัมพาตตั้งแต่การสู้รบทําให้ตอนนี้คนคเขมรครับเดือดร้อนแล้วก็บางคนเนี่ยต้องออกจากพื้นที่ เพราะไม่มีน้ําไม่มีไฟใช้เพราะว่ามันต่อมาจากฝั่งไทยเรานี่ก็เป็นการอัปเดตล่าสุดนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์แนวชายแดนคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจากัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวฮุนเซนตอนนี้ถ้าเกิดผมเป็นฮุนเซนนะอาจจะกุมขมับเลยก็ได้ แต่ว่าฮุนเซนคงไม่กุมขมับนะครับเพราะว่าเขามีชีวิตที่สบายใจอยู่แล้วทําอะไรก็ได้แต่คนคขมรเนี่แหละที่มีการประท้วงกันออกมาคนที่อยู่แนวชายแดนก็เรือดไปจะไม่ไหวแล้วก็ตั้งคําถามมากขึ้นเหมือนกันนะครับคงต้องรออัปเดตกันหลังจากนี้ว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นไปอย่างไรแต่ผมก็ยังย้ําคําเดิมว่าจะไปไว้ใจเขมรไม่ได้นะครับไม่ว่าจะพูดดียังไงก็ตาม คมเมนเป็นชาติที่ไม่น่าไว้ใจจริงๆก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตกันหลังจากนี้นะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมช,มชอบกันอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจะดักจะเต็มกันได้เลยครับแล้วเจอกันใหม่กับข่าวเดตในคลิปหน้าสําหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย